สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันค่ะกับทางบริษัทมิตซูบิชิมุ้ยฮวดมอเตอร์เซลค่ะ สาขานครปฐมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสมุทรสงครามนะคะ หรือสาขาแม่กลองของเราแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ กับสาขานครปฐมนะคะ และวันนี้นะคะแอนจะพาท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าหลายท่านเลยนะคะ มาพบกับความพิเศษค่ะ กับทางบริษัทของเรานะคะ รถยนต์ของเราเนี่ยมิตซูบิชินะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญสุดพิเศษด้วย แล้วก็มีในส่วนของทางด้านค่ะยนตกรรมล้ำสมัยเนี่ยหลายๆรุ่นเลยเดี๋ยววันนี้นะคะแอนจะพาไปลุยเลยค่ะว่านะคะความพิเศษของทางบริษัทมิตซูบิชิมุ้ยฮวดมอเตอร์เซลของเรากับสาขานครปฐมเนี่ยมีความพิเศษอะไรบ้างนะคะ ตามแอนมาเลยค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะรบกวนนะคะนะคะที่ปรึกษาการขายนะคะ คุณปัดค่ะคุณปัดแนะนำตัวสักนิดนึง
ครับ อ่าสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ขออนุญาตเป็นเจ้าบ้านแล้วกันนะครับพี่แอนเคาน์เตอร์ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นของที่ปรึกษาการขาย
ค่ะ อันนี้คือเคาน์เตอร์ที่ที่ผู้สายการขายนั่ง standby รอลูกค้าอยู่ถูกไหมคะเพื่อที่จะรับรองลูกค้าเข้ามานะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกเลยว่ากว้างขวางมากเลยค่ะและที่สำคัญเลยคือบรรยากาศเนี่ยดูสบายสบาย
คือของเราเนี่ยจะเน้นความโปร่ง
ค่ะ ความโปร่งค่ะ
โล่งนะครับสะดวกสบายปัจจุบันรถที่โชว์เราเนี่ยจะมีครบทุกรุ่นเลย
นี่คะ ค่ะ ทุกรุ่นเลยค่ะ
นะครับพี่แอนตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Mirage Attrage นะครับ
นี่นะคะ
อ่าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
ค่ะอันอันนี้เป็น Attrage ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ตอนนี้เป็น Attrage
Attrage เนี่ยเห็นบอกว่าประหยัดน้ำมันมาก
ใช่ครับพี่แอน
ใช่ไหมคะโอ้โห
ประมาณนะผลทดสอบในแลบเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดสาม
ค่ะ
กิโลเมตรต่อลิตรตัวนี้นะเป็นซีรีส์ใหม่
ค่ะ ค่ะซีรีส์ใหม่
นะครับเป็น limited ตัว limited edition นะครับเพิ่งออกเมื่อต้นปีนี้เองนะครับการ
ค่ะ สวยมาก ค่ะ
service ของ Mitsubishi เนี่ยค่อนข้างครบนะครับไล่มาตั้งแต่
ค่ะ
Diamond Protection
อ่ะฮะ
นะครับ
ค่ะ
รับประกันรถหลังจากซื้อไปนะครับห้าปีหรือ
ค่ะ
หนึ่งแสน กิโลเมตร
อ๋อค่ะ
นะครับรับประกันชิ้นส่วนแล้วก็ตัวตัวเครื่องด้วยนะครับฟรีค่าแรงเช็คระยะห้าปีหรือ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสน กิโลเช่นกัน
อุ๊ยคือฟรีถึงหนึ่งหนึ่งแสนเลยอ่ะ
ใช่
ดีมากเลยค่ะบริการหลังการขายดีจริงๆแล้วอันนี้คือรับประกันเหรอคะ
ใช่ครับพี่แอน
ชั้นหนึ่งอ่าโอเคเลยค่ะ
ใช่ครับเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งที่เราแถมอยู่แล้ว
นะคะ ได้เลยนะคะแล้วนี่คือหล่อมากพระเอกของงาน
ครับประมาณนั้น ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นเป็นหน้าใหม่ด้วยพี่แอน
<laughs> ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องเครื่องใหม่ด้วยถ้าตัวเป็นตัวยกสูงของ
สวยจังเลยอ่ะ ค่ะ
Triton เนี่ยจะเป็นเครื่องใหม่แล้วเสื้อสูบของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยเพราะฉะนั้นการระบายความร้อนของเขาจะดีมาก
อืมค่ะ อื
รอบเขาก็จะมาไว
ม อันนี้ยังไงทำไมมันเท่คือแต่งได้เหรอคือ
ใช่ คือตัวนี้เนี่ย
คือที่นี่เนี่ยแต่งกระบะให้ลูกค้าด้วยเหรอคะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้เขาจะมาจากโรงงานเลยพี่แอน
จากโรงงานเลยเหรอคะ
คือมิตซูบิชิเนี่ยอ่ะถ้าพี่แอนลองสังเกตนะตัวนี้เป็น Limited Edition
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาตัวนี้เขาไป featuring กับศิลปินที่โด่งดังมากๆของไทยคุณลักกิจออกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
ค่ะ ไหนไหนเราเราเราอยากดูจังเลยอ่ะคือเนี่ยสวยมากเลยคือถ้าเกิดว่าอยากได้หล่อๆเท่ๆแบบนี้พร้อมพร้อมขับเลยนะออกจากโชว์รูมอย่างนี้คือได้เลยได้แบบว่าลายลวดลายเท่ๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่แอน
เห็นขับตามท้องถนนเยอะมากเลยนี่รุ่นอะไรเอ่ยคะ
ครับ เป็นรถ Xpander Cross ครับพี่แอน
ค่ะ
คือรถตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์
ค่ะ
นะครับเรียกง่ายๆก็คือเป็นรถอเนกประสงค์จากหน้าคอนเซปต์ของ
อุ้ยสวยมากอ่ะ ค่ะ
มิตซูบิชิ ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ใน generation ใหม่เนี่ยเขาปรับให้มีลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ อืมสวยจังเลยอ่ะ
นะครับเรียกว่าเทคโนโลยี Advanced Dynamic Shield
ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้เราไปที่ Xpander มาแล้วเนาะ คือ Xpander กับ
ใช่ค่ะ
Pajero เนี่ยในฐานะที่ปรึกษาการขาย
อืม ยังไงคะ
เวลาผมแนะนำลูกค้าผมแนะนำอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ ในที่ส่วนของถ้าเป็น Xpander เนี่ยเราจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าลูกค้าออกต่างจังหวัดบ่อย
ค่ะ
นะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นตัว Pajero เลย ตัวนี้ครับเป็น generation ที่ที่ปัจจุบันแล้วนะครับเขาจะพัฒนาอย่างตัวนี้เป็นตัวที่ที่โชว์อยู่จะเป็น
อืม
Elite Elite Edition นะครับ
อ๋อ
ใช่
Elite Edition ใช่ไหมคะ
ความพิเศษของเขานะครับที่เห็นได้ชัดเลยที่ต่างจากรุ่นปกตินะครับ
ค่ะ
ก็คือเบาะ
อุ้ยเบาะสวยมาก
นะครับ ใช่
ค่ะน่า
เบาะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนครับพี่แอน
นะคะ
เป็นเทคโนโลยีสะท้อนความร้อน
ค่ะ
เวลาเราจอดตากแดดเนี่ยครับ เวลาเข้ามาในรถ
อุ้ยดูสิ
เราก็จะไม่ร้อนมาก
ค่ะแล้วก็อันนี้คือคือแค่แบบแค่บางส่วนเองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วเกิดว่าข้างในโชว์รูมของเราเนี่ยค่ะมีฝ่ายบริการด้านไหนในการให้บริการลูกค้าบ้างคะ
ได้ ที่ผมต้องบอกงี้ก่อนพี่แอน
ค่ะ
มุ้ยฮวดเนี่ยเราเปิดมาทั้งหมดนะครับประมาณ สามสิบสอง ปี สถานะของเราเนี่ยถือว่าเป็นโชว์รูมที่ครบวงจร
ค่ะ จริงๆค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า one stop service ก็คือเป็น
อืมค่ะ
ลูกค้าเป็นอะไรมาก็ตามที่เกี่ยวกับรถมิตซูบิชิ
ค่ะ
มาที่เดียวแล้วจบทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างอนุญาตพาพี่แอนทัวร์แต่ละฝ่ายละกัน
ค่ะ ดีเลยค่ะ
และพร้อมไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าในปัจจุบันของมุ้ยฮวดเนี่ยเรามีบริการอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อยากรู้มากเลยเพราะว่าแอนก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเหมือนกันเลยค่ะได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาชมความพิเศษกันต่อว่านะคะทางโชว์รูมของเราเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยมีความพิเศษฝ่ายไหนอะไรบ้างให้บริการอะไรบ้างคะ
ยินดีครับพี่แอน เดี๋ยวเรา ได้ครับยินดีครับพี่แอน
ค่ะ